สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะวันนี้ดิฉันนางสาวอัญชลี เล่าภัยค่ะ จากสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะวันนี้จะมาขอ show and share ค่ะเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะ เนื่องจากว่าปูเนี่ยได้เข้าอบรมกับสถาบันตอระเบิด Power มานะคะในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพก็เลยวันนี้อยากจะนำเสนอแล้วก็แชร์ให้ทุกๆคนได้ทราบนะคะว่าเรามีวิธีการที่จะปรับบุคลิกภาพของเรายังไงให้ดูดีได้นะคะใน part แรกของปูเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการแต่งกายท่าทางต่างๆนะคะที่เวลาเราเข้าสังคมเราต้องแสดงท่าทางยังไงให้มันดูดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมีคุณเนทนะคะท้ายนี้ก็จะมาสอนในเรื่องของการแต่งหน้านะคะ เริ่มกันเลยนะคะอย่างแรกเลยครูจะบอกว่าการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะจะบอกว่าคนเราเนี่ย ไม่ได้ มีบุคลิกภาพที่ดีมาตั้งแต่เกิดนะคะทุกอย่างมันก็ต้องได้จากการที่เราฝึกฝนทำความรู้นะคะทำความเข้าใจกับสิ่งที่ ดีๆนะคะเราต้องเริ่มรู้จักตัวเราเองก่อนนะคะโดยองค์ประกอบของการพัฒนาบุคลิกภาพเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน5อย่างนะคะอย่างแรกเลยก็คือร่างกายค่ะคือเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตายังไงนะคะอย่างที่2ก็คือเราจะต้องรู้เขาเรียกว่าสติปัญญาค่ะคือการรับรู้การที่เราจะซึมซับเอาสิ่งที่ไปปรับใช้หรือพัฒนาได้นะคะอย่างที่3เลยค่ะอารมณ์คือสิ่งที่เราแสดงออกมาค่ะทุกคนมีอารมณ์ที่หลากหลายเราก็ต้องเลือกแสดงในอารมณ์ในด้านที่แบบว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อพัฒนาบุคลิกของเรานะคะอย่างที่4ค่ะนิสัยพื้นฐานนิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่5ก็จะเป็นสังคมค่ะก็คือความเป็นอยู่ของแต่ละคนนะคะว่ามีความเป็นอยู่แตกต่างกันทำให้ทุกคนเราในสังคมเนี่ยก็มีความต่างกันนะคะเมื่อเราทำความเข้าใจกับ5สิ่งแล้วเนี่ยเราสามารถปรับใช้ให้มันดูดีได้เพื่อที่มาพัฒนาบุคลิกของตัวเราเองนะคะทีนี้เรามาเริ่มทำความรู้จักกับอย่างแรกเลยนะคะร่างกายค่ะ ร่างกายของคนเรานะคะของผู้หญิงเองเนี่ยก็จะมีหุ่นอยู่ด้วยกัน5ประเภทกูจะ ขอแนะนำเป็นทีละประเภทเลยนะคะอย่างแรกเลยก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมคว่ำหรือเป็นตัว A นะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะเรียกว่าเป็นทรงลูกแพรก็คือเป็นลักษณะของผู้หญิงที่มีช่วงบนเล็กช่วงล่างใหญ่นะคะก็คล้ายๆกับหุ่นปูนะคะก็คือเป็นคนที่มีช่วงบนเล็กช่วงล่างใหญ่วิธีการที่เราจะเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมนั้นนะคะก็คือเราไม่ควรที่จะใส่เสื้อผ้าที่เป็นเน้นช่วงล่างเกินไปจะยิ่งทำให้เราดูมีสะโพกใหญ่เกินเราควรจะปรับโดยการหา เสื้อที่มันมีเป็นแขนตุ๊กตาก็ได้หรือว่าให้มันดูแบบช่วงบนมัน balance กับช่วงล่างก็คือเป็นเน้นช่วงบนแทนนะคะเพื่อที่จะให้มันกลมกลืนเข้ากันหุ่นที่2นะคะก็จะเป็นหุ่นรูปตัว Y นะคะหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมหงายนั่นก็หมายถึงว่าเป็นลักษณะของผู้หญิงที่ body เหมือนนักกีฬาค่ะก็คือไหล่กว้างแต่ว่าสะโพกแล้วก็เอวเล็กนะคะก็คือวิธีการปรับนะคะก็พยายามไม่เน้นข้างบนเลยก็คือจะขัดกับอันแรกนะคะก็คือไปเน้นช่วงล่างแทนเพื่อที่ให้มันดู balance กับข้างบนนะคะข้างบนเนี่ยพยายามข้อห้ามเลยว่าอย่าใส่อะไรที่มันดูเป็นฟู่ๆพองๆเพราะมันจะยิ่งเน้นให้ช่วงไหล่ของเรากว้างขึ้นมาอีก นะคะ แล้วก็หุ่นแบบที่3ค่ะเป็นทรงกระบอกหรือตัว I นะคะทรงกระบอกเนี่ยหรือตัว I ก็เป็นหุ่นแบบนางแบบค่ะค่อนข้าง perfect เลยทีเดียวค่ะเพียงแต่ว่าปรับนิดเดียวค่ะในเมื่อเป็นคนที่ทรงตรงแล้วนะคะเราก็เพิ่ม detail ให้เอวดูคอดอาจจะใส่โดยการ ชุดที่มีเข็มขัดนะคะเป็นเดรสหรือว่าเป็นแสกอะไรก็แล้วแต่อาจจะเพิ่ม detail ว่ามีโบคาดตรงเอวนิดนึงหรือว่ามีเข็มขัดนะคะเพื่อให้เห็นส่วนเว้าส่วนโค้งช่วงเอวอะค่ะทำให้คุณดูเป็นคนมีหุ่นที่ perfect ขึ้นมาได้หุ่นที่4นะคะสำหรับสาวอวบนะคะเป็นทรงตัว O ค่ะหรือว่าลูกแอปเปิลค่ะแล้วแต่เราจะเรียกเลยนะคะวิธีการที่เราจะหาเสื้อผ้ามาปรับใช้กับตัวเรานั้นนะคะก็ ก่อนอื่นเลยค่ะเราต้องเก็บทรงก่อนนะคะหาสเตย์หรือว่าชุดที่มันเป็นรัดตรงช่วงเอวเพื่อให้ดูมีเอวคอดขึ้นมานิดนึงนะคะแล้วก็เวลาที่เราใส่เสื้อเนี่ยเป็นไปได้เลือกเสื้อที่มันคุมสะโพกด้วยคือมีชายค่อนข้างยาวนิดนึงทำให้เห็นว่าเราคงมีลำตัวยาวขึ้นมาคือหลอกตานิดนึงนะคะ แล้วก็หุ่นสุดท้ายค่ะเป็นรูปทรงนาฬิกาทรายหรือตัว X จริงๆแล้วหุ่นนี้ถือว่าเป็นหุ่นที่เขาเรียกว่ามีความเย้ายวนพอสมควรสำหรับผู้หญิงนะคะคืออกเป็นอกเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกนะคะการปรับแต่งเสื้อผ้าก็ไม่ได้ยากอะไรมากถือว่า perfect อยู่พอสมควรค่ะ ปูก็มีรูปแบบนะคะของ การแต่งกายแต่ละแบบมาให้ดูนะคะเดี๋ยวก็ให้ดูเอาตามสไลด์เลยแล้วกันนะคะเพราะว่าปูก็มีมาหลายแบบสำหรับทุกคนเลยทีนี้เนี่ยการแต่งกายนะคะเราแบ่ง การแต่งกายที่เราจะพัฒนาบุคลิกภาพให้มันดูดีได้นั้นเนี่ยมันมีเราต้องเลือกใส่ให้ถูกกาลเทศะค่ะเขาก็แบ่งการแต่งกายออกมาเป็น3ประเภทนั่นก็คือแบบแรกนะคะเป็นแบบทางการหรือที่เรียกกันว่าแบบ formal นะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นเรา มีไปประชุมพบลูกค้าหรือว่ามีการเซ็นสัญญาอะไรอย่างนี้นะคะก็แต่งเป็นสูทเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็เป็นสูทกึ่งๆอาจจะเป็นสูทกางเกงก็ได้นะคะแล้วก็แนะนำว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผู้หญิงใส่สูทแนะนำว่าจะต้องใส่เป็นรองเท้าคัชชูที่ปิดปลายเท้านะคะสีนะคะที่เลือกใช้กันส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีโทนเข้มนะคะก็คือสีแบบที่สากลเขานิยมใช้กันนะคะถัดมานะคะการแต่งกายอีกประเภทหนึ่งนะคะรองลงมาก็กึ่งทางการลงมานิดนึงเขาเรียกว่า semi formal นะคะก็ ลักษณะเหมือนที่ปูแต่งวันนี้ค่ะก็ไม่ได้ดูเป็นทางการถึงจะต้องเป็นสูทนักนะคะเป็นชุดที่มีสีตัดกันก็ได้เพียงแต่ว่าเป็นการตัดกันอย่าง matching อย่างเช่นชมพูกับดำหรือว่า โทนพื้นๆมาตัดกันนะคะให้มันดูแบบว่า สวยแล้วก็ออกตรงนี้เนี่ยนิดนึงนะคะอาจจะเพิ่ม detail มีลูกเล่นอย่างเช่นว่าในเมื่อมันเป็นกึ่งทางการก็อาจจะเพิ่มพวกสร้อยต่างหูได้นะคะแต่ว่าอย่าอลังการเกินไปเพราะว่ายังไงก็ยังแบบเป็นชุดทำงานอยู่นะคะสุดท้ายเลยนะคะก็เป็นแบบที่ไม่เป็นทางการเลยค่ะเขาเรียกว่า informal ค่ะ informal ก็จะเป็นแบบว่าแฟชั่นขึ้นมาได้นิดนึงอะค่ะอาจจะเป็นแสกเป็นเดรสที่มีสีสันมากขึ้นนะคะอันนี้ก็แฟชั่นได้ลักษณะของชุดสุดท้ายเนี่ยแนะนำว่าเป็นวันธรรมดาที่เรามาทำงานแบบว่าอยู่ในออฟฟิศไม่ได้ออกไปพบปะผู้คนอะไรเงี้ยเราอาจจะเลือกใส่ประเภทนี้ได้นะคะเราเล่นสีสันได้เลยตามแฟชั่นได้นะคะ สำหรับ สุภาพบุรุษนะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากกูแบ่งเป็นสองแบบนะคะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าแบบไหนที่ดูดีและแบบไหนที่ดูเยอะเกินไปก็เดี๋ยวดูได้จากภาพนะคะคุณผู้ชายก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะแค่แต่งให้พอดีไม่ได้แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไปให้ดูสะอาดเป็นเสื้อเชิ้ตนะคะกางเกงสแล็กนะคะ ข้อควรระวังก็คือไม่ควรที่จะใส่เข็มขัดให้มีสีโดดเด่นตัดกับกางเกงหรือเสื้อเกินไปโดยปกติแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะถ้าเป็นผู้ชายโซนเอเชียเนี่ยเขาก็จะเลือกใส่แบบชุดทำงานที่เป็นสี ขาวฟ้านะคะก็จะไม่ได้เน้นสีฉูดฉาดอะไรมากเกินไปอยู่แล้วนะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องแบบเสริมเติมแต่งแนะนำมากนะคะดูได้จากภาพได้เลยนะคะ อีกเรื่องนึงก็ทีนี้ก็มาถึงบุคลิกแล้วค่ะบุคลิกถัดไปนะคะ ลักษณะของการยืนนะคะเพื่อให้ดูดีแล้วแบบมีบุคลิกภาพที่ดีนะคะอย่างสมมติเวลาที่เราเจอผู้ใหญ่เราก็ยืนแบบว่าเรียกอะไรดูสำรวมนิดนึงนะคะตัวตรงนะคะไม่ใช่แบบว่าห่อเกินไปหรือว่า แอ่นเกินไปให้ยืนแบบตัวตรงๆแล้วก็เก็บมือนิดนึงนะคะเวลาที่คุยกับผู้ใหญ่หรือว่าเรายืนอยู่ในที่สาธารณะนะคะให้มันดูแบบมีบุคลิกที่ดีไม่ใช่ยืนแบบหลังค่อมก้มหน้าก้มตานะคะก็วิธีการยืนที่ถูกต้องก็มีตามภาพเนี่ยนะคะให้ลองดูกันวิธีการนะคะเวลาที่เราจะนั่งนะคะเราก็มีข้อสอนอยู่นะคะว่าเวลานั่งของผู้หญิงก็แบบว่าให้เอียงไป45องศานะคะแล้วก็นั่งตัวตรงๆเพื่อให้เราดูเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะนั่งสักประมาณครึ่งก้นก็พออาจจะดูแบบเมื่อยนิดนึงแต่ว่าเวลาที่แบบเห็นแล้วมันจะดูแบบว่าสง่างามนะคะสำหรับคุณผู้ชายก็นั่งขาตรงๆแต่ว่าเข้าใจว่าคุณผู้ชายอาจจะแบบหนีเหมือนผู้หญิงไม่ได้ก็กางได้นิดหน่อยประมาณ45องศาค่ะนั่งตัวตรงเช่นกันนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเวลาที่เราเดินนะคะข้อควรระวังคืออย่าแกว่งแขนเกินไปค่ะเดินเป็นจังหวะให้แต่พอดีนะคะไม่ใช่แบบว่าบางคนจะแบบว่าติดแบบว่าเดินแกว่งมากนะคะก็ทำให้ดูบุคลิกแบบแย่ไปเลยนะคะให้ระวังอยู่เสมอก็คือวิธีการเนี่ยเราต้องรับรู้ตัวเราอยู่เสมอค่ะว่าเราทำอะไรอยู่เราต้องไปเจอใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณผู้ชายนะคะอันนี้กูจะเสริมในเรื่องของสุภาพบุรุษอะค่ะเวลาที่เขา ทรงผมนะคะอันนี้มันพูดถึงเรื่องทรงผมที่มันดูดีปรับบุคลิกเริ่มจากผู้ชายก่อนละกันนะคะก็ตัวอย่างก็จะเห็นตามรูปนะคะจริงๆแล้วคุณผู้ชายเวลามาทำงานเราอาจจะเห็นว่าสมัยนี้นะคะรูปแบบทรงผมก็จะมีแบบแฟชั่นอาจจะไถข้างปะนู่นนี่นั่นนะคะหรือว่าไว้เป๊ะๆปะๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ในการทำงานเนี่ยมัน ไม่เหมาะสมนะคะก็ต้องแบบตัดให้สั้นเก็บรายละเอียดให้ดูสะอาดสะอ้านตานะคะหนวดเคราก็ต้องโกนออกนะคะสำหรับผู้หญิงเองนั้นหลายๆคน ค่อนข้างจะมีรายละเอียดเยอะนะคะเดี๋ยวนี้จะเห็นว่า ผู้หญิงเนี่ยจะชอบนิยมแบบว่าทรงผมแบบตามแฟชั่นก้าวเป็นทรงกระพุ่มกระพุ่มข้างบนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ปล่อยแบบปกหน้าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทรงผมแบบนี้เป็นข้อห้ามในการทำงานอย่างมากเลยนะคะแล้วก็ที่จะแนะนำนะคะบางคนที่ไว้ผมยาวก็แนะนำว่าลองปรับลุคตัวเองเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะรวบเป็นหางม้าตึงนะคะถ้าใครกลัวว่ารูปหน้าของตัวเองไม่เรียวนะคะแนะนำว่าให้ทำขมวดตรงด้านบนนะคะเป็นลักษณะเหมือนก้นหอยอะค่ะคือมันจะทำให้เรามีรูปทรงหน้าที่ดูยาวขึ้นนะคะให้แนะนำว่าลองเปิดดูนะคะแล้วก็จะดูเป็นคนที่มีบุคลิกมีลุคมั่นแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นนะคะ ใครที่ไว้ผมยาวแล้วไม่อยากที่จะแบบรวบหมดนะคะก็แนะนำว่าลองเปลี่ยนเป็นรวบครึ่งหัวนะคะคือเก็บข้างหน้าอย่าปล่อยให้มันปกรกรุงรังเวลาที่เรานั่งทำงานมันก็จะทำให้เราเสียบุคลิกได้นะคะ สุดท้ายนะคะครูก็มีตัวอย่างของน้องคนหนึ่งที่เอามา จับแต่งตัวปรับบุคลิกปรับลุคนิดนึงนะคะก็เห็นความแตกต่างเยอะมากนะคะ ก็เป็นน้องในออฟฟิศนะคะก็เอามาให้ดูกันก็ลองดูนะคะว่าคนเราเนี่ยเมื่อเราลองเปลี่ยนตัวเองนะคะการปรับเปลี่ยนตัวเองเพียงเล็กน้อยค่ะแต่ว่าเราสามารถเห็นความแตกต่างที่มากทีเดียวนะคะก็อยากจะเอาความรู้เล็กๆน้อยๆตรงนี้ค่ะมาร่วมแชร์แล้ว ค่ะในส่วนของปูเองนะคะในเรื่องของการปรับพัฒนาบุคลิกภาพก็มีเล็กๆน้อยๆเท่านี้ค่ะเดี๋ยวต่อไปก็ให้พบกับคุณชายนีนะคะสอนแต่งหน้าให้ดูดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ